ค่ะ
นี่นะครับ
ค่ะ
อันนี้รอส่งเนาะแม่ค้าเนาะ
ค่ะ รอส่งค่ะ อ่ะอันนี้
คลิปนี้ก็จะเป็นอโกนิมานะครับ
มิ่งมงคลเนาะ อันนี้มิ่งมงคล
มิ่งมงคลนะครับ
ค่ะ อันนี้เดี๋ยวอ่ามารอรับที่ร้านค่ะเอามารับที่ร้านมารับที่ร้าน <chuckles>
มารอรับที่ร้าน นี่นะครับ หมดนี้เนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ใช่หมดนี้แหละค่ะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอโกนิมามาใหม่ๆอาทิตย์นี้นะครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตาม YouTube มือใหม่ลุยสวนครับ ก่อนอื่นก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะเป็นไม้ใหม่ๆ เข้ามาใหม่ๆ ในอาทิตย์นี้นะครับอโกนิมาคลิปนี้ก็จะเป็นอโกนิมานะครับ คลิปโกศลก็จะเป็นโกศลนะครับ มาหาแม่ค้าก่อนครับ สวัสดีแม่ค้าก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ช่องมือใหม่ลุยสวนอ่า เอฟ ซี ช่องมือใหม่ลุยสวนทุกท่านค่ะ ร้านทรัพย์ทวีพันไม้นะคะ
วันนี้ก็ส่งฟรี
ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางให้นะคะ
คลิปนี้ก็จะเป็นอโกนิมาล้วนๆนะครับ
โกนิมาใช่ค่ะ
มาใหม่ๆในอาทิตย์นี้นะครับ มา
สวย
เริ่มต้นที่เชลฟ์ไหนครับ
นู่น
เริ่มต้นที่เชลฟ์นี้ก่อนนะครับ
จะแจ้งว่านี่แม่ค้าลงเกือบ ใหม่เกือบ เรียกว่าไงอะ เกือบครึ่งร้านอะที่ลงมาใหม่นะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วแม่ค้าโดนขโมยเข้าร้านนะคะ ยกไปทั้งเกือบเกือบหมดเลย
อโกนิมาเกือบหมดครึ่งร้านนะครับ
ใช่ใช่ราคา ใช่เป็นไม้ทั้งไม้แพงแล้วก็ไม้ถูกอ่านะคะแม่ค้าก็เลยหามาได้เท่าที่ขนมาได้นะคะ
นี่ครับ นี่ครับ
ใช่
ลงเกือบหมดนะครับ รอบที่แล้วก็โดนขโมยเข้ามาในร้านนะครับ ขโมยไปเกือบหมดนะครับ ครึ่งร้านนะครับอโกนิมาล้วนๆเลยเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นอโกนิมานะครับ
ใช่ ใช่ถอดแต่รากไปอ่ะแล้วก็เอากระถางไว้
นี่ครับ
รอบที่แล้ว เอาไปหมดเลย
นี่ครับเชลนี้
มรดกโลก <chuckles> โดนไปหมดเลย
นี่ครับ ใครที่กำลังซื้อต้นไม้ครับ แล้วเจอมรดกโลกนะครับ ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีเนาะตามร้านอื่นนะครับ
ใช่
ในบุรีรัมย์นะครับ นี่นะครับ
เผื่อเจอต้นไม้หนูหรือเปล่า
เจอต้นไม้ก็ไม่ค้าหรือเปล่านะครับ
<chuckles> นะคะ ค่ะ นะคะอ่ะ เรามาค่ะ
คลิปนี้ก็
เริ่ม
เราก็ได้แจ้งความไปแล้วเนาะ
แจ้งความไปแล้ว
นี่นะครับ
นะคะ ได้ได้ได้แค่แจ้งความ <chuckles> นะคะ
ใครที่ทำก็หยุดหยุดหยุดพฤติกรรมเลยนะครับ
นะดูอยู่นะคะ เผื่อเป็น
ดูอยู่นะครับ
ดูเผื่อดูในช่อง
สงสารแม่ค้าเขานะครับ
สงสารหนูหน่อยนะคะ
สงสารแม่ค้านะครับ เขาอุตส่าห์ไปเอาต้นไม้จาก
ใช่
ภาคกลางมานะครับ กว่าจะได้มานะครับ
กว่าจะมาใช่ ใช่ค่ะ เนาะนะคะ
แล้วก็มา
ค่ะ
ให้เราได้เลือกชมนะครับมา
เหมือนแม่ค้าเริ่มต้นชีวิตใหม่เลย คือไปเยอะอะนะคะ มันทั้งทุนทั้งกำไรไปหมดเลย
ไปหมดเลย เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ครับ
ใช่ นะคะเริ่มใหม่ใช่
อุดหนุนกันใหม่นะครับ
นะคะ
ฝาก เอฟ ซี มือใหม่ลุยสวนนะครับ
ค่ะ
มาเริ่มต้นที่มรดกโลกนะครับ
นะคะ มรดกโลกนะคะ รอบนี้ได้ไม้ใหญ่มาก
รอบนี้
ใหญ่มาก ใหญ่อลังการกว่าเดิมอีกนะคะ
มรดกโลกนะครับ
ค่ะ ใหญ่อลังการ
กี่บาทครับ
สวยๆอันนี้พันห้าสิบบาท
รอบนี้ได้มาใหญ่ครับหนึ่งพันห้าสิบบาทครับ
ค่ะใหญ่มาก
ส่งฟรีนะครับ
ค่ะนะคะ
มรดกโลกนะครับ
อันนี้อยู่พันห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ส่งฟรีให้ด้วย
หนึ่งพันห้าสิบบาท
ใหญ่มากอ่ะไซส์ big big แบบนี้เลย
ได้มากี่กระถางไหมคะ
ได้มาหกค่ะ
หกกระถางนะครับ
หกกระถาง
มาใหม่ๆนะครับ ลงใหม่ๆทั้งร้านเลยนะครับหกกระถาง
ใช่เพราะว่าใช่ <laughs> หกกระถาง
นี่ครับ
นะคะ อืม
หนึ่งพันห้าสิบบาทนะครับ
ใช่พันห้าสิบบาท นี่ใหญ่มากเลยรอบเนี้ย
นี่ครับ
โชคดีมาก ยังมีความโชคดีที่เราไปเจอของใหญ่ ๆ แบบนี้
ไปเจอของ
<laughs> ใหญ่มาก
สดมากก็จะมีหลอดใหม่แทงออกมานะครับ
นะคะ ใช่ใช่มากพันห้าสิบบาทนะคะ
พันห้าสิบบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับ
ใช่ค่ะ มีปลายทาง
ต่อไปนะครับ
อ่ะ อันนี้ อันนี้ช้างลับแลสองร้อยห้าสิบนะคะ
ช้างลับแล
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ใช่ค่ะ อ่ะ บุษบาพารวยอ่ะดวงพารวย
ดวงพารวยนะครับ
ค่ะ ดวงพารวยนะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็บัลลังก์ทับทิม
บัลลังก์ทับทิมนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบนะคะ
สวยงามครับต้นนี้
ค่ะสี่ร้อย
สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะกวักทองคำ
กวักทองคำนะครับ
ค่ะ กวักทองคำนะคะกวักทองคำนี้สองร้อยนะคะ
สองร้อยบาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะสองร้อยบาทส่งฟรีให้ กวักทองคำ
สวยงามครับเพื่อนๆกวักทองคำ
ไปกวักอันนี้สีพะยอม
สีพยอม
อันนี้สามร้อยห้าสิบนะคะ
สีพยอมสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ
สามร้อยห้าสิบบาท ค่ะ สีพยอม
สีพยอม
นะคะวางก่อนอาราดิน
อาลาดินนะครับ
อาราดินเอ่อสองร้อยเก้าสิบนะคะ
สองร้อยเก้าสิบบาทอาลาดินนะครับ
ใช่ค่ะสองร้อยเก้าสิบบาท
อาลาดินนะครับเพื่อนๆ
อันนี้พิงค์ปานามาไหมคะอ่ะพิงค์ปานามาอันนี้
พิงค์ปานามาชมพูมากครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
พิงค์ปานามานะครับ
ค่ะ
สีพยอมต้นใหญ่นะครับ
ค่ะ สีพยอมต้นใหญ่นะคะ อันนี้สามร้อยห้าสิบเหมือนกันค่ะ ส่งฟรีให้
สามร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ
การสีชมพูเพื่อน
ใช่แบบนี้
สีพยอมต้นใหญ่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้นะครับ
เอ่อ อันนี้มีชื่อว่าเอ่อโคชินแดงค่ะ
โคชินแดงนะครับ
ค่ะ อันนี้ห้าร้อยนะคะ
โคชินแดงห้าร้อยบาท
ค่ะห้าร้อยค่ะ
ส่งฟรีนะครับ
มีสองกระถาง
มีอยู่สองกระถางนะครับ
นะ
สวยงามครับต้นนี้
ชินแดงห้าร้อย
โคชินแดงห้าร้อย
ค่ะ
ส่งฟรีนะครับ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ
อ่าประกายเพชรค่ะ ประกายเพชรนี้สามร้อยห้าสิบบาท
ประกายเพชร
ต้นใหญ่
ประกายเพชรเพื่อนๆ
ค่ะสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
ค่ะส่งฟรีให้
ต้นนี้สวยครับ
ค่ะ
มันมีสีเขียวแซมมาด้วยครับ
ค่ะ แดงๆแบบนี้นะคะ
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับ
แล้วก็มีไซส์เล็กสองร้อยห้าสิบ
ประกายเพชร
ไซส์ไซส์นี้ไม่ได้เล็กนะคะ ก็ประมาณนี้แหละ
ประกายเพชร
นี่สองร้อยห้าสิบนะคะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ ส่งฟรีให้ด้วย
ส่งฟรีนะครับ
ใช่ ต่อไป
ต่อไปนะครับ
อันนี้ลูกเบชมพู
ลูกเบชมพูนะครับ
อ่าลูกเบชมพูนะคะ อันนี้อยู่ที่เอ่อห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ฟอร์มกอนะคะเนี่ยห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ส่งฟรีนะครับ ลูกเบชมพู
อันนี้ลูกไม้เจ็ดสี
ลูกไม้เจ็ดสีนะครับ
อันนี้ร้อยเก้าสิบบาท
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ลูกไม้เจ็ดสี
อ่ะไม้เจ็ดสี มีอยู่สามกระถางค่ะ ร้อยเก้าสิบบาท อันนี้เลกาซี่ขาว
เลกาซี่ขาวนะครับ
เลกาซี่ขาวเอาเอาไปร้อยหกสิบบาทพอ
หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับ
บาทนะคะ ค่ะนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ซูซาน
ซูซาน
อ่ะซูซาน ซูซานเอาไปร้อยเก้าสิบบาท
คานชมพูเพื่อน สวยงามครับตัวนี้ เหมือนมูลไลเลยเพื่อน
ค่ะ ร้อยเก้าสิบค่ะซูซาน มีอยู่ห้ากระถางนะคะ
สวยงามครับตัวนี้
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ
นี่ครับกระดูกชมพูเพื่อน
สวยๆเลยนะคะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ร้อยเก้าสิบบาท อ่ะ อันนี้ เอ่อ ลัคกี้โชคดีร้อยห้าสิบค่ะ
ลัคกี้โชคดีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ส่งฟรีนะครับ
อ่ะส่งฟรีให้ อ่ะรวยล้นฟ้า
รวยล้นฟ้านะครับ
ร้อยแปดสิบบาท
ต้นนี้ขายดีมากเพื่อน
ขายดีนะคะ
มันสว่างมาก
ค่ะร้อยแปดสิบ
แม่ค้าเอาออกแดดหน่อยฝั่งนี้ นี่ครับ มันสว่างมากเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่เลย
ขายดีมากเพื่อนเพราะใบเขาแหลมๆทรงเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ
สวยงาม
ร้อยแปดสิบนะคะ
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ส่งฟรี
อันนี้น่าจะมีอยู่เอ่อสิบกระถางไหม
สิบกระถางนะครับ เอามาสิบกระถางนะครับ
ค่ะ อันนี้เอ่อ <laughs> น้องยังไม่ไป คิดว่าจะโดนขโมยไปแล้ว อันนี้มีชื่อว่านูฮาริชาน
นูฮาลิชาน
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับ
สองร้อย
นูฮาลิชานสองร้อยบาทนะครับ
อันนี้สิบกะรัต
สิบกะรัตนะครับ
สิบกะรัตสองร้อยห้าสิบบาท ต้นใหญ่ๆแบบนี้เลย
สิบกะรัตสองร้อย
นะคะสองร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีให้ มีสามกระถางนะคะ มีสามกระถางสิบกะรัตสองร้อยห้าสิบค่ะ ต่อมาอันนี้ได้ไซส์ใหญ่มาเหมือนกัน อันนี้ยี่สิบกะรัตค่ะ ยี่สิบกะรัต
ยี่สิบกะรัตนะครับ
ยี่สิบกะรัตอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาท
สวยงามมากครับเพื่อนๆ
เปลี่ยนกระถางได้นะคะแม่ค้าเพิ่งได้มายังไม่ได้เปลี่ยนให้เขา สี่ร้อยห้าสิบ
ยี่ ยี่สิบกะรัต
ค่ะ สวย
สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรี
ห้าสิบบาท ค่ะส่งฟรีให้ด้วยไม่แพงนะคะ
นี่ครับ
ต้นนี้เอ่อเล็กหน่อยแต่ว่าสีเขาสวย
ต้นนี้เล็กหน่อยแต่สีเขา
ค่ะ สีเขาสวยๆสีสวยนะคะสี่ร้อยห้าสิบนะคะ เท่าราคาเท่ากัน
ต้น ราคาเท่ากันนะครับ
ใช่ค่ะเนาะ
ต่อไปก็จะเป็นลิปสติกนะครับ
ค่ะลิปสติก โชคดีที่ยังอยู่หัวใจจะวาย
ลิปสติกนะครับ
นะคะ อ่า อันนี้เอาไปเก้าร้อยเก้าสิบบาท
นี่ครับ ย้ายบ้านอาทิตย์นี้ไปเลยครับ
นะคะเก้าร้อยเก้าสิบ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ใช่เก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ
ลิปสติกนะครับ ส่งฟรีนะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีให้อ่ะนะคะ
ต่อไปนะครับก็จะเป็น shelf
อะไร
shelf นี่ครับไล่ไป shelf นี้เลยเนาะไหมคะเนาะ
ตรงนี้นะคะอ่ะ
มา
ยังอยู่แม่ค้าถอดกระถางไม่ได้อ่ะ แม่ค้าก็เลยใส่ไว้แบบนี้นะคะ อันนี้มีชื่อว่า เอ่อแอนนูล่านะคะ
แอนนูล่า
ค่ะแอนนูล่าความกอได้สี่ต้น
ฟอร์มกอ สี่ต้น
ค่ะสี่ต้นนะคะ อันนี้อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเนาะ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
เก้าร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีให้อ่านะคะเก้าร้อยเก้าสิบบาท
ส่งฟรีนะครับ
อ่ามหาเศรษฐีแดง มหาเศรษฐีแดงอ่ะ
มหาเศรษฐีแดงนะครับ
อันนี้สองร้อยแปดสิบนะคะ ใหญ่นะ
สวยงามครับเพื่อนๆสวยงามจริงไอ้มหาเศรษฐีแดงนี่ครับ
ค่ะ ใช่มหาเศรษฐีแดงสวยค่ะ
เท่าไหร่ครับแม่ค้า
อันนี้สองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ส่งฟรีให้นะคะ สองสี่หก แปดเก้าเก้ากระถางค่ะ
สวยงามครับมหาเศรษฐีแดงเพื่อนสีก็สดมากเลยเนาะ
สวยค่ะสีสดสวยค่ะ
สังเกตดูอันไหนที่ขายดีแม่ค้าจะเอามาเยอะเพื่อน
ใช่ค่ะหนึ่งเอามาเพิ่มอีกเออ <laughs> ใช่นะคะอ่ะอันนี้ร้อยห้าสิบนะคะสีอมพร
สวยจริงเพื่อนๆเนี่ยมันสว่างมาก สีอัมพร
อ่ะไซส์นี้ร้อยห้าสิบบาท
ไซส์นี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
อ่ะร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีให้
นี่ครับ
อ่ะนะคะส่งฟรีให้
สีอัมพรนะครับ
อันนี้ลูกเบงชมพูนี่เอาไว้ก่อน อ่ะ กุหลาบเงินกุหลาบเงินสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
กุหลาบ กุหลาบเงินสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะกุหลาบเงินสองร้อยเก้าสิบบาทเนาะ
สีเขียวๆครับสวยงามครับ
อันนี้อันนี้อันนี้สามพอทองร้อยยี่สิบค่ะ
สำเภาทอง
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะมีอยู่ห้ากระถางนะคะ
มีอยู่ห้ากระถางนะครับสำเภาทอง
ใหญ่นะนะคะสามพอทอง
นี่ครับ
ค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ อันนี้คือ เอ่อโชคดีลัคกี้โชคดีนะคะ
ลัคกี้กระถางใหญ่เพื่อนๆ
ใช่กระถางใหญ่นะคะอันนี้สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะส่งฟรีให้
ลัคกี้กระถางใหญ่
ใช่กระถางใหญ่ อ่ะถ้าใครรับต้นนี้เดี๋ยวแม่ค้าจะดึงออกมาแล้วปลูกรวมกันให้เป็นสามต้นให้
ถ้าใครซื้อต้นนี้เท่าไหร่นะ
ค่ะสามร้อยห้าสิบ
จะแถมต้นนี้ไปด้วย
ใช่ค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะปลูกรวมกันให้อ่ะให้แถมให้ไปเลยเพราะว่า
ถ้าใครซื้อต้นนี้สามร้อยห้าสิบแม่ค้าจะเอาต้นนี้มาปลูกรวมให้ด้วยเป็นสามร้อยห้าสิบเป็นฟอร์มกรครับ
ใช่เป็นฟอร์มกอ เพราะว่าอันเนี้ยเอ่อที่ว่าขโมยเข้าอ่ะเขาอ่ะดึงหนูออกแล้วมัน ดึงดึงออกจากต้นแล้วก็เหลือแต่รากอ่ะแล้วเขาลืมเอาไป
เขาลืมเอาไปนะครับ
ลืมเอาไปอ่ะแม่ค้าแถมให้นี่ดีกว่า
แถมให้นะครับ
นะคะ นะคะอ่ะต่อไป อันนี้มีชื่อว่าทองนพคุณกลาย มัน
ทองนพคุณกลายนะครับ
มันออกขาวๆอ่ะนะคะเนาะ
นี่ครับทองนพคุณกลายนะครับ
สวย กลายเขาบอกว่ากลายนะอ่ะกลายก็กลายนะคะ แบบนี้ อันนี้อยู่ที่สามร้อยอ่ะยี่สิบบาทละกัน
สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ค่ะส่งฟรีให้
สวยงามครับตัวนี้
ต้นใหญ่นะคะ
ทองนพคุณกลายนะครับ
ค่ะ
สามร้อยยี่สิบบาทนะครับ
สามร้อยยี่สิบบาทอ่ะต่อไป อันนี้หยกเศรษฐีค่ะหยกเศรษฐีสองร้อยแปดสิบ
หยก เศรษฐีสองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
นี่หยกเศรษฐีมีสองกระถางนะคะ
หยกเศรษฐีสองร้อยแปดสิบบาท
สองร้อยแปดสิบบาท
สวยงามครับตัวนี้
ค่ะสวยงามนะคะ อ่า ต่อไปลายน้ำทองสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ลายน้ำทอง
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยงามครับลายน้ำทองนี่ครับ
สีน้ำทองก็ได้ตลอดนะคะ ขายได้ตลอดเนาะนะคะ
สวยงามเพราะมัน
ลายน้ำทอง
มีสีแดงเพื่อนๆสองร้อย
ใช่ สองร้อยห้าสิบ
ห้าสิบบาทนะครับ ต่อไปนะครับ
อันนี้ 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 <laughs> อันนี้มีชื่อว่าทองไหลมา
ทองไหลมานะครับ
ทองไหลมานะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ
ทองไหลมา
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่สองร้อยห้าสิบบาท แล้วก็มีอันเนี้ยไซส์ใหญ่ สวยนะคะเนี่ย
เฮง
มหาเฮงหรือเฮงเฮง
มหาเฮง
นะคะ อันนี้ร้อยแปดสิบนะ
มหาเฮงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
สวยค่ะ นี่ส่งฟรีให้ด้วย มีสองต้นนะคะ ต้นกระถางนี้
มีสองต้นนะครับ
ค่ะร้อยแปดสิบเท่านั้นเอง
หนึ่งร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับ
อันนี้ไปให้ไปร้อยห้าสิบบาท
ต้นนี้ก็
ค่ะ อันนี้ลูกเศรษฐี
ลูกเศรษฐี
ร้อยห้าสิบนะคะ ได้
หนึ่ง
ได้ได้สามต้น
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ใช่สามต้นนะคะ
ได้สามต้นนะครับเพื่อนๆลูกเศรษฐี
นะคะ ลูกเศรษฐี
มีหนึ่งกระถางนะเพื่อน
ใช่ค่ะ
ต่อไปนะครับ
อัญมณีกุหลาบไซส์ใหญ่ คือใหญ่แล้วนะคะเนี่ย ใบกลมๆแบบนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ
อัญมณีกุหลาบใบกลม
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับ
ค่ะแล้วก็จะมีใช่ค่ะ
ขายดีนะเพื่อนไอใบกลมๆอ่ะ
อ่ะไซส์นี้ร้อยห้าสิบเอง นี่ก็อัญมณีกุหลาบแบบนี้นะคะร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อัญมณีกุหลาบนะครับใบกลม
ร้อยห้าสิบ อ่ะต่อไปกำไรทองของเรา
กำไรทองนะครับ
กำไรทองกำไรทองสามร้อยห้าสิบนะคะ
ขายดีมากเพื่อนกำไรทอง
อันนี้ได้ใหม่เพราะว่าครั้งที่แล้วเขายกไปเป็นถาดเลยของหนูอ่ะ
ตัวนี้ขายดีมากกำไรทองเพื่อน
ใช่ ค่ะเนี่ย ยกไปเป็นถาดไม่ใช่ว่าขายได้นะ ขโมย
ขโมยไปเป็นถาดเลยเพื่อน
สลบ
ชุดนี้ก็อุดหนุนแม่ค้า
นะคะเนาะ
จะได้นำต้นไม้สวยๆมาให้เพื่อนๆอีกนะครับ
<laughs> นะคะอันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับ
กำไรทองนะคะ อันนี้ไม่ขายหรอก อันนี้ก็โดนยกไปเป็นถาดเหมือนกัน แล้วก็มันมีน้องมีตำหนิแบบนี้น่ะ มันมีตำหนิก็เลยยังไม่ขาย แต่ถ้าแต่ถ้าใครอยากได้ก็อ่ะสองร้อยแล้วกัน
สองร้อย
ใช่สองร้อย
ซับเจ้าสัวนะครับ
อันนี้ก็โดนไปยกถาดเหมือนกัน แล้วเขาก็ให้ดูต่างหน้าไว้หนึ่งกระถาง
นี่นะครับ
<laughs> นะคะสองร้อยอ่ะสองร้อยให้สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับ
สองร้อยเนาะอ่ะต่อไป
ไปต่อไปก็ เชลสีแดงๆของเรานะครับเชลนี้
นี้
แดงๆใบกลมๆ
เชลนี้ก็สุขสมก็เจอไปประมาณห้าต้น
นะครับ
แล้วก็เขาก็ทิ้ง
อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ
ทิ้ง <laughs> ทิ้งเปลือกอันนี้ไว้ให้หนูดูต่างหน้าอ่าเขาจะเขาจะเอาแค่รากไปแล้วเขาก็ทิ้ง กาบมะพร้าวกับดินทิ้งไว้นะคะ เอาแค่รากไปรากกับต้นไม้ไป
เขาเอาแต่รากกับต้นไม้ไปนะครับ
นะคะอ่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบค่ะสุขสมใจปอง
สุขสมใจปองนะครับ
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
สี่ให้อันนี้มีอยู่สี่กระถางนะคะถ้าไซส์สองร้อยห้าสิบเนาะ นะคะมีอยู่สี่กระถางอันนี้ก็สวยนะคะ
นี่ครับ
นี่ก็สวยลูกค้าสามารถเปลี่ยนกระถางเป็นแปดนิ้วได้นะคะเอาแปดนิ้วก่อนเนาะอย่าเพิ่งขยับไปสิบสองนะเอาแปดนิ้วก่อนนะคะ นี่สวยงามนะคะสองร้อยห้าสิบบาท
สวยงามครับ ขายดีมากครับ สองร้อยห้าสิบบาทสุขสมใจปองส่งฟรีนะครับ
อันนี้แปดนิ้ว แปดนิ้วนี่ไซส์ใหญ่อันนี้ใบออกแข็งๆหน่อย ออกส้มๆแดงอมส้มๆแบบนี้ใบแข็งนะคะอ่าอันนี้สามร้อยห้าสิบบาท
ใบออกส้มๆหน่อยนะครับแดงส้มๆ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับ
ห้าสิบบาทค่ะสามร้อยห้าสิบอ่ะกระถางนี้ก็สวยนะคะ
นี่ครับ
อันนี้ก็สวยนะนะคะสามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
สุขสมใจปอง
สุขสมใจปองนะครับ
ที่ใบแดงๆที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งก็คือสุขสมใจปอง
ขายดีมากเพื่อนใบกลมๆ
ใช่ขายขายดีขายได้ตลอดเลยนะคะเนี่ย นะคะ อ่ะมีอยู่ประมาณสิบกระถางเนาะ นะคะอ่ะต่อไปมิ่งมงคล มิ่งมงคลยังว่างอยู่สามกระถางนะคะเอาไปเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
มิ่งมงคลนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
นี้ไม่มีใครมีนะคะเนี่ยมิ่งมงคลกระถางนี้สีแดงออกสีส้มเลยอะนะคะ นี่สวยนะ
เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะครับมิ่งมงคลนะครับ
ค่ะมิ่งมงคล สวยๆรวมกันอันนี้อะไรอันนี้ super pink
ซุปเปอร์พิงค์นะครับ
อันนี้ไซส์ตั้งแม่แล้วเนาะไซส์แม่พันธุ์แหละนะคะอันนี้สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทนะครับซุปเปอร์พิงค์นะครับ
ค่ะส่งฟรีให้ นะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบ ช้างแดงไซส์นี้ร้อยห้าสิบบาท
ช้างแดงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
มีสองกระถาง
มีอยู่สองกระถางนะครับ
มีอยู่สองกระถางนะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับช้างแดงส่งฟรีทุกกระถางนะครับ
ใช่อันนี้ไซส์ใหญ่อันนี้สามร้อยห้าสิบเนาะ
ไซส์ใหญ่สวยครับเป็นฟอร์มกอ
ใช่ ใช่สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีช้างแดงนะครับ
จ้ะ เนาะอันนี้อะไรอันนี้กวักไอ้นี่ เอ่อกวักน้ำโชคค่ะ
กวักน้ำโชคครับใบเขียวๆ
สองร้อยสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะสองร้อยห้าสิบบาทแล้วก็
สวยงามครับกวักน้ำโชค
กวักน้ำโชค อยู่กี่กระถางนี้อันนี้ก็สวยอันนี้ก็สองร้อยห้าสิบ
กวัก
เป็นฟอร์มกอนะคะเนี่ย
กวักน้ำโชคฟอร์มกอสองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาท
ส่งฟรีนะครับ
ค่ะแล้วก็มีมั่งมีสีสุข มั่งมีสีสุขนี้เอ่อเอาไปสองร้อยห้าสิบ
มั่งมี สีสุข
อ่าสองร้อยแปดสิบบาทโทษทีค่ะ
มั่งมีสีสุข
สองร้อยแปดสิบจ้า
สองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับ
อันนี้สองร้อยแปดสิบนะคะ
มั่งมีสีสุขนะครับ
เศรษฐีรวยทอง
เศรษฐีรวยทองนะครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาทอ่ะ
มาต่อไป เป็นเชลนี้ครับ
นี่มา
เชล ขยับ ไซส์กระถางขึ้นมาสูงๆหน่อยนะครับ
เดี๋ยว ขยับมาง่ายๆ นึกถึง เอออ่ะ
ต้นนี้ก็ขายดีเกือบเป็นอันดับสองมั้งเนาะไหมคะเนาะ
รวยลาบ <laughs> ใช่ใช่อันนี้นะ
รวยลาบนะครับ
รวยลาบนี่ รวยลาบร้อยห้าสิบบาทนะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ใช่ส่งฟรีให้นี่ส่งให้ทางกระถางเลยนะคะ
นี่ครับ
รวยลาบอ่ะร้อยห้าสิบบาท
รวยลาบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีให้นะคะ มีอยู่สามกระถางนะคะ ร้อยห้าสิบอ่ะแล้วก็ต่อไปจะเป็นไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่เป็นฟอร์มกอไซส์ใหญ่
นี่นะครับ รวยลาบ ไซส์ใหญ่ฟอร์มกอ
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาท
ถางสิบเอ็ดนิ้ว
สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับรวยลาบ
เก้าสิบบาท ค่ะรวยลาบส่งฟรีให้
กระถางใหญ่ฟอร์มกอ
อืออ่ะ นี่
ขายดีมากครับรวยลาบเพราะใบเขาจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ใบใหญ่ ใช่นะคะ
นี่ครับ
เลี้ยงง่ายนะคะเนี่ย สองร้อยเก้าสิบนะคะ
สองร้อยเก้าสิบส่งทั้งกระถางใหญ่นะครับ
ใช่อันนี้อะไรอันนี้ทับทิมทอง
ทับทิมทองนะครับ
สองร้อยเก้าสิบเหมือนกันค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับ
กระถางสิบเอ็ดนิ้ว เนี่ยมันเลี้ยงง่ายเนี่ยเดี๋ยวแป๊บสักแป๊บหนึ่งก็จะเนี่ยมี แทงหน่อออกมาแล้วนะคะจะเป็นจะเป็นอีกต้นหนึ่งเนาะจะได้เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะสองร้อยเก้าสิบเหมือนกันค่ะ
นี่ครับ สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะต่อไปจะเป็น วิรวยลาบสวยจัง โอ้ยอยากโชว์ทุกต้นเลยนะคะนี่มองสวยมากรวมๆกันนะคะสองร้อยเก้าสิบนะต่อไปจะเป็นรวยโชค อ่ะรวยโชครวยโชคฟอร์มใหญ่นะคะ
รวยโชคฟอร์มใหญ่นะครับ
สองร้อยเก้าสิบ
รวยโชคฟอร์มใหญ่สอง
สองร้อยเก้าสิบบาท
ร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะเลี้ยงง่ายเหมือนกัน
นี่ครับ
แล้วก็เนี่ยมันจะมีเนี่ยนะมันจะมีแทงหน่อออกมาแบบนี้ ก็เป็นฟอร์มกอเต็มกระถางเลยสวยๆนะคะสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาทครับรวยโชคฟอร์มใหญ่นะครับ ฟอร์มกอนะครับ
สวยมาก นะคะ อันนี้เอ่อ พลอยชมพูสองร้อยห้าสิบบาท
พลอยชมพู
อ่ะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้ไม่ต้องรดน้ำเยอะนะคะสาดๆให้มีความเย็นชุ่มชื้นนิดนึง ค่ะเดี๋ยวรากเขาจะเน่านะคะสองร้อยห้าสิบค่ะ
พลอยชมพู สองร้อยห้าสิบบาทครับส่งฟรีนะครับ
อ่ะ
มาต่อไปก็จะเป็นเชลฟ์ที่เป็นสีแดงๆนะครับ
แดง
เชลฟ์ที่สอง ที่เป็นสีแดงๆ
อันนี้ อัญมณีสีแดงนะคะ
อัญมณีสีแดงนะครับ
ไซส์สิบเอ็ดนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
อัญมณีสีแดงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับมันเป็นกอหน่อยครับกอไหมกอแล้วเนาะ
สองร้อยห้าสิบบาท ใช่ คอมพอ
มันเป็นกอเพื่อนๆสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
นะคะ สองร้อยห้าสิบนะคะ ใหญ่ๆแบบนี้
นี่ครับ
อันนี้ใบกลมๆเลย
ใบแดงๆครับกลมๆกำลังมาแรงเพื่อนๆตอนนี้
สองร้อยห้าสิบบาท อะแดงมงคลว่างอยู่กี่กระถางเนาะอะแดงมงคลนะคะ
แดงมงคลนะครับ
อ่ะสองร้อยเก้าสิบบาท
ฟอร์มกอสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทครับแดงมงคล
ค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทแดงมงคล
สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
อ่าแต่กระถางนี้อ่ะมัน
กระถางนี้
อ่ะให้สองร้อยห้าสิบเฉพาะกระถางนี้เนาะ
กระถางนี้มีหนึ่งกระถางนะครับ
ค่ะมีหนึ่งกระถางนะคะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
แดงมงคลกระถางฟอร์มกอแบบนี้
แดงมงคลนะครับ
สีอัมพร
สีอัมพรนะครับ
ไซส์มีฟอร์มกออันนี้สองร้อยเก้าสิบเหมือนกัน
สีอัมพรฟอร์มกอ
นะคะ เลี้ยงง่ายเหมือนกันต้นใหญ่ๆแบบนี้เก้าสิบบาท
สองร้อย เก้าสิบบาทนะครับ สีอัมพร
กระถางนี้มีสี่ต้นเลยนะคะ ลูกค้านี่นี่กำลังสวย
กระถางนี้ มีสี่ต้นเลยนะครับ
สวย
สีอัมพรฟอร์มกอ
นี่นี่ อันนี้ก็ขายดีตั้งแต่เปิดร้านมาก็นี่แหละสีอัมพรสวย
สีอัมพรนะครับ ขายดีทุกรอบนะครับ
ใช่สีอัมพรเขาเลี้ยงง่ายนะคะ
สี่
เป็นฟอร์มกอไว
สองร้อยเก้าสิบบาท
ใช่สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีให้ด้วยกระถางใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ
ส่งฟรีนะครับ นี่ครับ
นี่
สีอัมพร
สีอัมพรนะคะ สวยมากอ่ะต่อไปฝั่งนู้นนะคะ
ต่อไปฝั่งนี้นะครับ
รวยรายวันจ้า
รวยรายวันนะครับ
รวยวันฟอร์มกอมีสองต้นในกระถางร้อยเก้าสิบบาท
ฟอร์มกอมีสองต้นในหนึ่งกระถางหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทส่ง
สองร้อยเก้าสิบค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ค่ะ ส่งฟรีมีสองต้นในกระถางเนาะนะคะ
มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะครับ
ค่ะสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ รวยรายวันนะครับ
อันนี้ก็ติดอันดับ ติดอันดับหนึ่งถึงสิบนะคะเนี่ย
ตัวนี้นะครับ
ใช่
สวยงามนะครับ
ใช่สวยค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทใช่
จะมีใบสีแดงแซมๆมานะครับ
สวยนี่โหวางรวมกันเลยค่ะ สวยมาก นี่งามนะคะอ่ะต่อไปสิริโชค
สิริโชคนะครับ
สิริโชคอ่าสองร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะคะ
สองร้อยเก้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ สิริโชค
สิริโชคนี่ สองร้อยเก้าสิบค่ะ
มันจะมีแดงๆด้วยเพื่อน สองร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบบาท
ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีให้นะคะ อ่า
สิริโชคนะครับ
สิริโชคนะคะ
มาต่อไปก็จะเป็นเชลฟ์นี้นะครับ
อำนาจเจริญหาไม่ได้แล้วว่าหายากแล้วตอนนี้
อำนาจเจริญน่าจะหมดแล้วมั้งครับ
ค่ะ หมดแล้วหมดสวนแล้ว
หมดสวนแล้วนะครับ
ต้นสวยไม่มีแล้วนะคะ
สีสีไม่กัดแม่ค้าก็ไม่เอามานะครับเพื่อนๆ
ใช่ไม่ มันจะ เออเรียกว่าอะไรสีมันซีดไปแล้วก็ฟอร์มมันไม่สวยอะมันไม่ได้ นะคะอ่ะอันนี้ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ออร่าส้ม
ออร่าส้มนะครับ
นี่เขาขายดีนะเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะเนี่ยจะได้แตกกอไวๆนะคะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
ออร่าส้ม
ร้อยห้าสิบบาทเอง
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
มีสองต้นสามต้นในกระถางแหละนะคะแปดนิ้วนะ ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้า อันนี้
ต่อไปนะครับ
ไปแล้วอ่ะ
มาถึง
อำนาจเจริญนะคะ
อำนาจเจริญของเรานะครับ
เห็นไหมมันก็จะได้เล็กลงมาเรื่อยๆแต่คือเราได้มาในราคาเดียวกันไง มันหาไม่ได้แล้วนะคะลูกค้า
จะหมดแล้วนะครับ
จะหมดแล้วคือ
น่าจะชุดนี้รอบหน้าน่าจะไม่มีครับ
ถามแล้วก็สวนนี้ก็ไม่มีนี่ก็ไม่มีไม่มีสวยไม่มีแบบกอใหญ่ๆแล้วอะ
นี่ครับ
มีแต่ไซส์เนี้ยนะคะ เนี่ย นะคะอันนี้อยู่ที่เอ่ออ่ะสองห้าพอเพราะว่ามันไม่ค่อยสวยแต่แม่ค้าได้มาในราคาเดียวกันแหละนะคะ นี่นะคะ สองร้อยห้าสิบอ่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท ส่งฟรีให้นะคะ
แม่ค้าหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ
อ่ะใครมาก่อนอาจจะได้ต้นนี้ไปเนาะสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบครับ ราคาเดียวกันนะเพื่อนๆได้มาในราคาเดียวกันนะครับ
ใช่ค่ะนี่ นี่ราคาเดียวกันนะคะ อ่ะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ต่อไปนะครับ
อ่า มหาเศรษฐีทอง
มหาเศรษฐีทองนะครับ
มหาเศรษฐีทอง ต้นใหญ่ๆสามร้อยห้าสิบเป็นฟอร์มกอใหญ่เลยนะคะ
มหาเศรษฐีทอง
ว่างอยู่สาม
มหาเศรษฐีทอง
นี่ ค่ะสามร้อยห้าสิบนะคะ
สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
สวยจังเลยนะคะ
กกนะครับ
ใช่ อ่ะ อันนี้เศรษฐีเรียกทรัพย์ค่ะ
เศรษฐีเรียกทรัพย์นะครับ
สองร้อยแปดสิบบาท
เศรษฐีเรียกทรัพย์
สองร้อยแปดสิบเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
สวยน่ารักค่ะแม่ค้าชอบต้นนี้ ชื่อน่ารักเศรษฐีเรียกทรัพย์นะคะ
นี่ครับ
เรียกเศรษฐีอีกเรียกทรัพย์อีกเนาะ <laughs> นะคะ อันนี้สองร้อยแปดสิบบาท
เศรษฐีเรียกทรัพย์สองร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ใช่ส่งฟรีให้ มีอยู่สี่กระถางนะคะ
มีอยู่สี่กระถางนะครับ
อันนี้หลักทรัพย์แดงสวยจัง
หลักทรัพย์แดงนะครับ
ค่ะ สองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ค่ะ ต้นนี้นะคะ สวย
หลักทรัพย์แดงสองร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะส่งฟรีให้
ส่งฟรีนะครับ
หมดยัง อ่ะ สุดท้ายเป็น
มาดิฟเฟน ทิ้งท้ายโดยดิฟเฟนนะครับ ดิฟเฟน ดิฟเฟนนะครับ
มีทั้งดิฟเฟนทั้งออกโกเนาะ อันนี้
มีทั้งดิฟเฟนและอาโกครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ขายตามชื่อก่อนนะครับ
อันนี้บารมีเศรษฐี
ต้นนี้ อะไรนะครับ
บารมีเศรษฐีค่ะ
บารมีเศรษฐี
อ่ะ สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยสิบบาท
ค่ะ สองร้อย
ส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีให้นะคะ
ต่อไปนะครับ
อันนี้มันต้นใหญ่แล้วนะ
ต้นเนี้ยสวยเพื่อน
อ่ะ อันนี้สองร้อยแปดสิบแล้วกัน
สองร้อยแปดสิบ ส่งฟรีใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ ส่งฟรี
กระดูกสีขาว สองร้อยแปดสิบบาท ส่งฟรีนะครับ
อันนี้อะไรเนาะ เอ่อ อันนี้ไม่ใช่เม็ดเงิน อันนี้ เอ่อ อะไรวะ
ต้นนี้
<laughs> อะไรอ่ะ เอ่อ อะไรนะ อันนี้จำไม่ได้ แต่ไม่ใช่เม็ดเงิน อันนี้เม็ดเงิน
ต้นนี้เม็ดเงิน กี่บาทเม็ดเงิน
ค่ะ อันนี้เม็ดเงิน เอ่อ อันนี้รวมส่งแล้วคือสามร้อยห้าสิบเนาะ ยกไม่ไหวไหมคะ มันหนักค่ะ
เม็ดเงิน
เม็ดเงิน นี่สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสิบบาทนะครับ
ค่ะ อันนี้อะไรนะ
ตัวนี้
ชื่อพ่อเพาะ
ตัวนี้แม่ค้าจำชื่อได้อยู่แต่วันนี้ลืม
ค่ะ ลืมแล้ว ลืมแล้วนะคะ
กี่บาทแม่ค้า
อ่า อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยสิบบาท
ค่ะ ไม่ใช่เม็ดเงินนะ ก็ชื่ออะไรนะ
ราคารวมส่งเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะราคารวมส่งเนาะ นี่มันใหญ่นะคะนี่สวยมากเลย
นี่ครับ
ใบใหม่กำลังขึ้นมา
ใบใหม่สวยเพื่อน
นะคะ
เนาะ
นี่
ใบเก่าก็สวย
ใช่ใช่
สี่ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับ
ห้าสิบบาท อ่ะ ต่อไป นี่เลย นี่ก็เพิ่งได้มาใหม่เหมือนกัน
ขายดีตลอดนะครับต้นนี้
ใช่ขายดีตลอดนะคะ เทพมงคล
เทพมงคลนะครับ
นะคะ อันนี้แม่ค้าขอแจ้งราคารวมส่งเนาะ เพราะว่ามันกระถางสิบห้านิ้ว ส่งฟรีให้ไม่ได้นะคะ ลูกค้าหนักเหลือเกินนะคะ อันนี้เอาไปห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ
กระถางใหญ่และก็หนักเพื่อนๆ
ค่ะ
ห้าร้อยห้าสิบ ราคารวมส่ง
ค่ะ รวมส่งให้นะคะ
ขายดีมาก เทพมงคลนะครับ
ต้น ค่ะ ห้าร้อยห้าสิบบาท
ส่งทั้งแบบใหญ่นี้นะครับเพื่อนๆส่งทั้งแบบนี้เลยนะครับ
ส่งให้ทั้งกระถางแบบนี้เลยนะคะ ใช่ มีอยู่ห้ากระถางค่ะ
มีอยู่ห้ากระถางนะครับ
ห้ากระถาง สวยทุกกระถางเนาะ อ่ะ ใบหน้าขาวๆแบบนี้นะคะ
นี่ครับ เทพมงคลนะครับ
เทพมงคลค่ะ ห้าร้อย ห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
อันนี้ว่างอยู่หนึ่งกระถาง กวักเงินเข้าบ้านค่ะ
กวักเงินเข้าบ้านนะครับ
ค่ะนี้สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทนะครับ
ค่ะสามร้อยเนาะ
ส่งฟรีนะครับ กวักเงินเข้าบ้าน
อันนี้ก็ยังว่างอยู่นะคะ อันนี้มีชื่อว่าเศรษฐีนับทอง สองร้อย
เศรษฐี นับทองนะครับ สองร้อยบาทนะครับ
ซันดับก็สองร้อย
ซันดอบก็สองร้อย
ค่ะ ส่งฟรีให้เด้อนะคะ
ส่งฟรีนะครับ
อ่ะ สุดท้ายเรามา
สุดท้าย
แดไอเหลืองมงคลนะคะ เหลืองมงคลสองร้อยแปดสิบบาท
เหลืองมงคลสองร้อย
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่นะครับ
นี่ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วนะครับ
ครบแล้วนะคะ
ครบแล้วเนาะ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่
นะคะ
กำลังมองหาไม้มงคลไม้
นี่ค่ะ
อโกนิมานะครับ
สวยค่ะ รับประกัน
อุดหนุนแม่ค้าหน่อยนะครับจะได้
ตรงปกนะคะอุดหนุนหน่อย
กำไรกลับคืนมาครับ จะได้ทุนไปซื้อต้นไม้สวยๆมาให้ เอฟ ซี ได้ ได้ ได้เลือกซื้ออีกเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ใช่
ชอบตัวไหนก็อุดหนุนเข้ามาคนละสิบยี่สิบกระถางเนาะแม่ค้าเนาะ
นะคะค่ะ
<laughs> คนละสิบยี่สิบเนาะครับ
ค่ะ สวยๆค่ะตรงปก
<laughs> นี่ครับเป็นไม้มาใหม่ๆนะครับ ทุกอาทิตย์แม่ค้าจะไปเอามานะครับ
ใช่ค่ะ ทุกวันเสาร์แล้วก็ลงของใหม่วันอาทิตย์เนาะ
นี่นะครับ ลงของใหม่วันอาทิตย์เราก็จะมาถ่ายคลิปให้ เพื่อนๆได้รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้เรา ลากันไปก่อนนะครับเนาะ
ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ